หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแอดหวานก็จะมานะคะเล่าตอนจบในนวนิยายต้นฉบับของละครเกมรักในเงาลวงให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามันจบอย่างไร เพราะว่าที่ผ่านมานั้นก็เล่าในตัวเหตุการณ์ที่สำคัญที่เกิดขึ้น ว่าทำไมนางเอกถึงมีบุคลิกภาพแล้วก็นิสัยแบบนั้น แล้วก็เฉียวหลินกับนางเอกเองเนี่ยก็คือความคิดของพวกเธอเป็นอย่างไร แล้วก็บทบาทของการที่นางเอกมีความคับแค้นใจ แล้วก็มาล้างแค้นในช่วงที่โตขึ้น มันก็เป็นเรื่องราวที่มีแง่คิดนะคะ เป็นแบบแนวตรรกะแล้วก็ปรัชญาอยู่ในตัวนวนิยายต้นฉบับด้วย ทีนี้เรามาถึงตอนจบแล้วนะคะ ตอนจบถ้าเราบอกคร่าวๆเนี่ยง่ายมาก คือเซินฮ่าวหมิงก็เลิกลานะคะ กับทางชูเหยียน แล้วก็ไปแต่งงานกับฝั่งเลย แล้วก็เฉียวหลินเองนะคะ ก็ฆ่าตัวตายด้วยการไปกระโดดน้ำตายนะคะ หลังจากที่คลอดลูกออกมา แล้วก็ทางด้านนางเอกของเราก็รับหลานสาวมาเป็นบุตรบุญธรรมนั่นเอง แล้วก็เลี้ยงตั้งแต่ที่เป็นทารกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยก็คือเรื่องนี้มันมีนวนิยายต้นฉบับชื่อว่าต้าเฉียวเสี่ยวเฉียว เรื่องนี้ได้รางวัลนะคะ สาขา นิยายสะท้อนสังคมยอดเยี่ยมนะคะ ในปีนานมาแล้ว เรื่องนี้นานมาแล้วนะเพื่อนๆตั้งแต่เขาเขียนนะคะ เพื่อที่จะพูดถึง ไอ้นโยบายของรัฐบาลที่เคยออกมาเป็นกฎหมายเนาะว่าหนึ่งครอบครัวเนี่ยต้องมีลูกเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น ถ้าเกิดมีเกินจะต้องมีค่าปรับนะคะ แล้วก็ผู้ที่ ค่าปรับคือจ่ายเป็นเงิน ถ้าใครอยากจะมีลูกสองคนหรืออะไรเงี้ยก็ต้องไปจ่ายเงิน แต่ถ้าเป็นแบบข้าราชการด้วย แต่ว่าไม่ทำตามนโยบายของรัฐก็จะมีบทลงโทษ ก็คือการแบบเออไล่ออกนะคะ เรียกได้ว่าต้องถูกออกนั่นเองค่ะแต่ว่าในส่วนเวอร์ชันซีรีส์นั้นมันคนละเรื่องเลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆลืมซีรีส์ไปก่อน มาฟังนิยายกันนะคะ ว่าตอนจบเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของเซินฮ่าวหมิงนะคะ กับซูเหยียนก็คือเซินฮ่าวหมิงนั้นนอกใจซูเหยียน แล้วก็เลิกกับเธอไปแบบนางเอกของเรางงมาก จากนั้นก็ไปแต่งงานกับฝั่งเลยมีเป็นผู้หญิงที่มีฐานะเท่าเทียมกันโดยที่ไม่ได้มีการพูดใดๆทั้งสิ้นว่าฟังเลยเป็นน้องสาวของฟังวี่หรืออะไรเงี้ยรายละเอียดไม่มีใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่เขาเคยมีความรู้สึกด้วยกันเหมือนกับเคยคบกันรู้จักกันมาก่อนอย่างแน่นๆแล้ว แต่ว่าฟังเลยกลับมากลับมาเมืองจีนที่หลังเซินฮ่าวหมิงนานมากเลยนะคะพอกลับมาแล้วก็คือนางเอกของพวกเราก็ได้รับเชิญไปงานเลี้ยงด้วยเพราะว่าเซินฮ่าวหมิงก็พานางเอกไปเจอกลุ่มเพื่อนๆของเขานะแล้วก็ได้ไปเห็นถึงชีวิตฮารุฮาลา แล้วก็การที่พวกเขาพูดคุยกันเป็นภาษาเดียวกัน ซึ่งจริงแล้วอาชีพของเซินฮ่าวหมิงจริงๆในนิยายต้นฉบับเนาะเขาเป็นทนายความนะคะเพื่อนๆไม่แล้วเขาก็มีญาติพี่น้องอย่างพวกลุงพวกอาอะไรเนี่ยก็เป็นนักการเมืองด้วยคือระดับนั้นกันเลย แต่พอมาเป็นในละครก็คงจะปรับให้มันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของนักการเมือง ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวของนโยบายกฎหมายนะคะก็เอามาเป็นนักธุรกิจไปก็แล้วกันนะคะแล้วในยุคสมัยที่เกิดขึ้นในตอนนั้นในนิยายก็คือเป็นยุคสมัยของการที่มีการบังคับเรื่องการวางแผนครอบครัวอย่างเข้มข้นของประเทศจีนการเกิดของชูเหยียนนางเอกของเราถูกกำหนดให้เป็นโศกนาฏกรรมเลยค่ะ หวังหยาดเจิ้นนะคะมารดาของเธอตั้งครรภ์ได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วก็แบบทำแท้งมาเรื่อยๆเฉียวเจี้ยนปินผู้เป็นบิดาก็ได้เตรียมไหขนาดเล็กเอาไว้ล่วงหน้าเพราะว่าคนจีนเขาบอกว่าเวลาที่ ทำแท้งเนี่ยไอ้ไอ้ที่มันหลุดออกมานะคะหลุดออกมาก็จะต้องเอาฝังในไหทำพิธีแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่รกร้างห่างไกลจากหลุมบรรพบุรุษเลยนะคะไปอยู่ห่างไกลจากหลุมศพบรรพบุรุษเพื่อนๆจากนั้นน่ะคือเขามีความเชื่อไงว่าทารกที่ตายไปนั้นเป็นสิ่งที่แบบเป็นกาลกินีเป็นสิ่งที่นำความขุ่นมัวมาสู่ครอบครัวมีผลต่อฮวงจุ้ยค่ะเตรียมขนาดนี้แล้วเพื่อนๆเตรียมขนาดนี้แล้วแล้วเพื่อนๆคิดว่านะคะพ่อแม่จะขนาดไหนกับนางเอกของพวกเราทีนี้พอซูเหยียนรอดมาได้ค่ะเราทุกคนต่างก็รู้สึกหวาดกลัวเสียงร้องของเธอตั้งแต่เป็นทารกแล้วเพราะว่ามันรอดมาได้ยังไงอ่ะก็กินยาขับเลือดแบบฉีดฉีดยาด้วยอะไรด้วยขนาดนั้นก็ยังไม่ได้แล้วพอก่อนที่จะเข้าเรียนประถมเนี่ยนางเอกของเราอาศัยอยู่กับคุณยายนะคะตอนมัธยมต้นแล้วก็แบบพ่อแม่ก็ด่าเนาะคือคือพ่อด่าแต่แม่ไม่ได้สนใจเธอแม่เป็นแนวแบบนักเขาเรียกอะไรอะนักนักร้องอะค่ะร้อง <laughs> นักร้องแบบที่ร้องเรียนน่ะเพื่อนๆร้องเรียนไปทั่วๆเลยนะคะก็ชอบสร้างม็อบบนโลกออนไลน์โน่นนี่ส่วนพ่อก็ดื่มเหล้าโน่นนี่ไปนะคะก็เรียกได้ว่าพ่อแม่เป็นฝ่ายตัดขาดตัดขาดจากซูเหยียนคือตัดขาดการติดต่อทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่านางเอกของเรานั้นตัดสินใจก็คือเอ่ออยู่กับยายก็ไม่อยู่กับยายแล้วก็ไปเรียนนะคะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยอันทรงเกียรติเพราะว่าก็เรียนเก่ง ซูไปอยู่ที่เมืองใหญ่ทำงานใช้ชีวิตอยู่ที่โน่นนอกจากคุณยายแล้วนะคะเซินห้าวหมิงเป็นคนแรกค่ะที่ทำให้เธอรู้สึกถึงว่าเออเธอเป็นที่รักแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับเธอนั่นเองนะคะแล้วซูเหยียนเองเนี่ยก็ปิดบังเนาะประวัติครอบครัวแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทที่ว่าเธอโกหกอะไรยังไงไม่มีในนิยายไม่ได้บรรยายไว้นะคะแต่ว่าก็แน่นอนเธอไม่ได้บอกไม่ได้บอกอะไรเซินห้าวหมิงเลยว่าญาติพี่น้องมีกี่คนเป็นใครมาจากตำบลไหนอะไรยังไงนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเซินห้าวหมิงก็หลอกลวงเธอเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าก็อ้างว่าเซินห้าวเฉินที่เห็นอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ใช่คือ คือบอกว่าเป็นน้องชายนะแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นลูกนอกสมรสเป็นลูกของเขาจริงๆในนิยายต้นฉบับตอนนั้นเขาก็มีลูกตอนเขาอายุสิบแปดปีในตอนที่กำลังศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เอามาจากนิยายเนาะนี่ในนิยายต้นฉบับนะคะหลังจากเฉียวหลินเนี่ยซึ่งเป็นพี่สาวได้เสียชีวิตไปแล้วทางด้านซูเหยียนได้ไปสารภาพเรื่องเรื่องต่างๆก็คือในตอนที่การปรากฏตัวของเฉียวหลินขึ้นมาเนี่ยทำให้พระเอกอยากรู้จักว่าครอบครัวของนางเอกเป็นใครบ้างอะไรยังไงบ้างซึ่งนางเอกก็มีความหนักอกหนักใจไงก็ยังไม่ได้บอกอะไรสักทีหนึ่งนะคะแต่ว่าหลังจากที่ตัวของพี่สาวเสียชีวิตแล้วเนี่ยนางเอกก็ได้ได้พูดขึ้น ได้พูดกับเซินเฮาหมิง แล้วก็เซินเฮาหมิงเองนะคะ ก็มา ก็บอกกับทางนางเอกด้วยว่าคือเขาอะอืมไปพักค้างคืนที่บ้านของฟางเล่ยทุกคืนเลยตลอดสองวันที่ผ่านมา ซึ่งเป็นตลอดสองวันที่นางเอกของเราพยายามจะติดต่อ จะติดต่อพระเอกเออไปไหนวะ คือแฟนฉันฉันหาตัวไม่เจอ เข้าใจอารมณ์ของนางเอกเลยนะคะ คืออยู่ๆก็หายไปเอออยู่ๆก็หายไปแบบไม่โทรติดต่อก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ซึ่งต่อมาก็อย่างที่บอกนั่นแหละเซินห้าวหมิงก็มาบอกว่าไปอยู่ที่บ้านฝั่งเลยมา ก็คำว่าไปอยู่ก็คือต้องไปได้กันอะไรนั่นแหละ จากนั้นก็มีประโยคบอกมาว่าเลิกกันเถอะผมขอโทษ พูดอย่างนี้เลยเออเลิกกันเถอะผมขอโทษนะคะเซินห้าวหมิงยอมรับเรื่องชู้สาวที่เกิดขึ้น แต่จนกระทั่งแบบเลิกกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะคะ ในนิยายไม่ได้บอกซูเหยียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเซินห้าวเฉินค่ะหลังจากนั้นไม่นานนะคะเซินห้าวหมิงแล้วก็ฟางเล่ยก็จัดงานแต่งงานกัน แล้วก็ความฝันของซูเหยียนที่จะได้มีครอบครัวสักที แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็มามาทำให้โชคชะตาของเธอพังทลายลงในที่สุดนะคะ คือในนิยายมันจะมีชีวิตของความเป็นจริงมากกว่า คือนางเอกอ่ะ ก็คือยังคงอยากจะมีชีวิตที่สุขสบายนั่นแหละ แล้วก็ด้วยความรักด้วยที่ว่าผู้ชายคนนี้แบบมีความรักความอบอุ่นให้เธอไง ก็เป็นเป็นคนที่สองในโลกนี้ที่ทำให้เธอแบบ ที่เธอคิดว่าเธอมีแค่เนี้ยสองคนในโลกหนึ่งคือคุณยาย แล้วก็สองคือเซินห้าวหมิงนะคะ ประเด็นที่สองที่สำคัญก็คือเฉียวหลินให้กำเนิดบุตรนอกสมรส แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นก็ฆ่าตัวตายด้วยการไปจมน้ำตายคือกระโดดน้ำตายค่ะเพื่อนๆในส่วนของละครนะคะเฉียวเจี้ยนปินและภรรยาให้กำเนิดซูเหยียนด้วยความหวังที่แบบเออจะได้ลูกชายคนที่สองอันนี้คือในละครจากนั้นซูเหยียนป่วยเป็นโรคหัวใจออกมาพิการแต่กำเนิดทำให้พวกพ่อแม่ในนิยายก็ทิ้งเธอไปเพราะไม่มีเงินรักษานะคะแล้วทีนี้ทางด้านของเสี่ยวเจี้ยนปินและหวังหยาดเจินก็รักแค่ลูกสาวคนโตคือเฉียวหลินคนเดียวแม้ว่าเฉียวหลินจะเรียนไม่เก่งแล้วก็ชอบทะเลาะวิวาทด้วยแต่ว่าพวกเขาก็ไม่กล้าที่จะดุเฉียวหลินเสียงดังเพราะว่าให้ความรักไงเรื่องราวต่างๆมันออกมาโทนนี้ใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามในนิยายต้นฉบับเนี่ยหลังจากที่คือพ่อก็ขี้เมาไปแล้วนะแล้วก็แม่ก็เอาแต่เป็นนักร้องร้องเรียนไปโน่นไปนี่สร้างมงสร้างม็อบไปเรื่อยๆทำให้เฉียวหลินเองเนี่ยก็ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างดีแต่ว่าเป็นคนที่ถูกบังคับให้อยู่ที่บ้านให้อยู่ที่เนี่ยคือจะได้ไม่อยู่ห่างจากสายตาซึ่งก็ทำให้นะคะเฉียวหลินก็มีความว้าเหว่มีความโดดเดี่ยวอยู่ในใจเช่นเดียวกันประสบการณ์ชีวิตของเฉียวหลินเองก็น่าเศร้านะคะมันเป็นความน่าเศร้าคนละแบบแต่ว่าถามว่า ซูเหยียนเข้าใจเสี่ยวหลินไหมไม่เข้าใจเพราะว่าซูเหยียนในสายตาของเธอเธอมองว่าเสี่ยวหลินเป็นผู้ที่แบบพ่อแม่ชอบพ่อแม่ให้ความรักแต่ว่าเฉียวหลินเองเนี่ยก็คือเหมือนกับอยู่กับพ่อแม่ก็จริงแต่ว่าทุกวันต้องเห็นพ่อเมาเหล้าต้องเห็นแม่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์เพื่อปลุกปั่นนะคะโลกอินโลกออนไลน์ขึ้นมาเพื่อจะมาแบบหากลุ่มคนที่มีความคิดเห็นเหมือนกับแม่เพื่อจะเอามา เอามาแบบตั้งเป็นเรียกร้องร้องเรียนอะไรเงี้ยทำให้เฉียวหลินก็ไม่มีใครดูแลนั่นเองนะคะแล้วก็แน่นอนพ่อนะงานของพ่อก็คือพ่อเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยของรัฐด้วยนะคะก็ทำให้ต้องออกนะต้องออกจากการเป็นข้าราชการออกมานะแล้วก็ทำให้เขารู้สึกว่าชะตากรรมของเขาเนี่ยมันไม่เป็นธรรมเลยโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมนั่นเองแล้วก็ตัวของคุณแม่นะคะหวังหยาดเจิ้นต่างหากนะคะที่เป็นผู้ที่มีโรคหัวใจติดตัวคือโรคหัวใจรูมารูมาติกนะแล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลใดรับเธอเอาไว้นั่นเองนะคะซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่มีความสลับรายละเอียดกันในเรื่องของรายละเอียดในนิยายกับทางละครนะแต่เอาเป็นว่าอยากให้เพื่อนๆรู้เอาไว้นั่นเองนะคะจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการวางแผนครอบครัวก็ระบุว่าตราบใดก็ตามที่แบบคลอดเด็กมาแล้วแล้วเด็กหายใจแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะยืนยันได้ว่าเออคุณมีลูกเพิ่มได้คือในบ้านนั้นสามารถจะมีลูกเพิ่มได้คือกฎหมายไม่ได้ไร้มนุษยธรรมแต่มันอยู่ที่การตัดสินใจของของพ่อแม่ทำแท้งได้ไหมทำแท้งได้แต่ถ้าเกิดว่าเด็กเกิดมาแล้วหายใจได้คือเด็กเกิดมาก่อนเกิดแล้วแล้วหายใจอยู่ต้องเลี้ยงต่อได้นะคะซึ่งรัฐบาลจีนก็แบบโอ้นโยบายแบบค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวนะคะจากนั้นเนี่ยทางด้านของเอ่อเรื่องเงินชดเชยจะไม่ได้เออเงินจากทางรัฐจะใดๆจะไม่ได้เพราะฉะนั้นทางด้านเฉียวเจี้ยนปินกับหวังหยาดเจิ้นในเวอร์ชั่นของนิยายเนี่ยพวกเขาจะหมกมุ่นอยู่กับการพยายามหาเงิน support ซึ่งมันเป็นเหมือนกับเงินชดเชยจากรัฐใดๆก็ตามแต่ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้อยู่แล้วไงเพราะว่าพ่อเองเนี่ยคือทำผิดนโยบายของรัฐมาแล้วก็แม่เองก็ไม่ได้มีอาชีพการงานที่มั่นคงใดๆทั้งสิ้นนะคะก็มาปลุกปั่นแล้วก็ร้องเรียนกันอยู่เรื่อยๆทางด้านของเฉียวหลินเนาะเขาในเมื่อพ่อแม่ไม่ทำงานอืมพ่อแม่ก็ไม่มีงานทำตัวเองก็เลยต้องออกจากโรงเรียนก่อนกำหนดนะคะเพื่อมาทำงานเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ไปทำงานเป็นพนักงานในห้างสรรพสินค้าเป็นพนักงานขายนั่นเองนะคะแล้วก็ได้เจอเนาะแบบเอ่ออย่างที่พวกเรารู้ก็คือมีครอบครัวของหลินเทาเข้ามาด้วยแต่ว่าหลินเทานั้นน่ะเป็นคนที่แบบคบกับตัวของเฉียวหลินเองนะโดยที่พ่อแม่ของเขาเนี่ยไม่ชอบเลยแล้วก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องแต่งงานด้วยนะคะคือพ่อแม่ตระกูลหลินไม่ชอบเฉียวหลินเลยแล้วก็บอกว่าพวกเขาอ่ะไม่มีทางที่จะมีวันได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขหากว่านะคะมีพ่อแม่ของภรรยาคือมีพ่อตาแม่ยายอ่ะแบบพ่อแม่ตระกูลเฉียวอันนี้ก็สิ่งที่พ่อแม่ตระกูลหลินไม่ชอบคือไม่ได้ชอบไม่ได้เกลียดไม่ได้รังเกียจเฉียวหลินในตัวของเฉียวหลินเองแต่ว่ารังเกียจพ่อแม่ของเฉียวหลินนั่นเองนะคะเพราะว่างานการไม่ทำพ่อก็เมาแม่ก็ไปร้องเรียนอยู่แล้วก็สองคนนี้พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรมีแต่เรื่องอื้อฉาวไงเออจะไปประท้วงเอาเงินชดเชยโน่นนั่นต่อมานะคะทางเฉียวหลินน่ะก็อย่างที่บอกมาหาน้องแล้วก็แบบเออในจริงๆแล้วในตอนแรกที่แอดหวานอ่านนิยายอ่ะแอดหวานเข้าใจว่าเฉียวหลินกับหลินเทาเนี่ยคือแบบได้กันในขณะที่พ่อแม่เนาะในขณะที่พ่อแม่ของหลินเทาอ่ะไม่ชอบแต่ทีนี้พอ ได้อ่านเรื่องราวแล้วก็มีคนวิเคราะห์ให้ดู มีคนวิเคราะห์ในฟอรัมที่เป็นนิยายนะคะ เขาก็บอกว่าวิเคราะห์แล้วก็คือตอนเฉียวหลินเนี่ยมาหลบหนีมาเข้ามาหาซูเหยียนที่ในเมืองใหญ่ ก็ได้มาเจอกับ อีอี้หมิงนะคะ แล้วก็ตัวของซูเหยียนเองก็ไม่ใส่ใจเซียวหลินเลย ทำให้เซียวหลินต้องไปพึ่งพานะคะหวีอี้หมิงซึ่งกลายเป็นหนุ่มในเมืองไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็เลยไม่มีความรับผิดชอบสักเท่าไหร่เนาะ ก็มีความ one night stand อะไรด้วย แต่ว่าที่สำคัญก็คือในตอนที่มีอะไรกันน่ะเซียวหลินก็คือไม่ได้เมา คนที่เมาก็คือหวีอี้หมิงนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้เซียวหลินนั้นตั้งครรภ์นั่นเองค่ะ ทีนี้เนี่ยทางด้านของพ่อแม่ของเชียวหลินนะคะก็สร้างปัญหาอยู่ตลอดเวลาทำให้เชียวหลินก็รู้สึกแบบเอออับอายชาวบ้านด้วยอะไรด้วย แล้วก็ท้องก็ใหญ่ขึ้นตลอดตลอดก็ขู่พ่อแม่มาตั้งนานแล้วล่ะว่าจะฆ่าตัวตายนะคะ แล้วก็การใช้วิธีการขู่ว่าจะฆ่าตัวตายเนี่ยทำให้พ่อแม่แบบเงียบเสียงลงได้เออก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความคิดในตอนนั้นเป็นอย่างไร แต่ก็พอลูกบอกว่าจะฆ่าตัวตายพวกเขาเงียบได้นะคะแต่ว่าไงก็ตามเชียวหลินเนี่ยไม่เคยคิดจะทำแท้งลูกที่ตัวเองแบบแบบท้องแล้วอะไรเงี้ยนะคะ แม้ว่านะคะจะไม่มีใครรอบตัวเธอเลยที่ต้องการให้ลูกของเธอมีชีวิตอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของเชียวหลินก็ไม่ต้องการ เพราะว่าอับอายขายหน้าไงก็ยืนการว่าเออทำแท้งเธอทำแท้งเธออะไรก็ว่าไปนะคะแล้วก็แม้กระทั่งผู้ชายอย่างหวีอี้หมิงเองก็ยังเสนอให้แบบเชียวหลินไปทำแท้งค่ะ แต่ว่าเชียวหลินก็ยืนกรานที่จะมีลูกนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยไม่มีใครคาดคิดเลยแอดวานก็คิดไม่ถึงเนาะว่าว่าในนวนิยายต้นฉบับ ผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีมากๆ คือเฉียวหลินเป็นคนมองโลกในแง่ดีแอดวานเน้นเพื่อนๆเลยเธอเป็นผู้ที่มองโลกแบบลาเวนเดอร์ทุ่งลาเวนเดอร์สวยงาม แต่ว่าเธอนั้นฆ่าตัวตายโดยการที่ไปกระโดดน้ำตายหลังจากที่คลอดลูกได้ไม่นานนะคะ ซึ่งก็เป็นการจบชีวิตนะที่มืดมนมากๆเลยนะคะของเฉียวหลินเองนะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ แล้วก็ไฮไลท์ที่สามก็คือว่าซูเหยียนน่ะคือ ไม่สามารถจะมีลูกได้นะคะ จึงรับหลานสาวมาเป็นบุตรบุญธรรม แล้วก็ย้ายไปอยู่กับคุณถังเพื่อนบ้านของเธอ ซึ่งณจุดนี้เนาะในนิยายเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าย้ายไปอยู่กับคุณถัง แต่ว่าเธอน่ะเจอคุณถังแล้ว แล้วคุณถังก็ดูว่าจะเป็นคนนิสัยดีนะเพื่อนๆ แต่ว่าตัดสินอะไรไม่ได้เลย เพราะว่ามันจบก่อนนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ที่ซูเหยียนไม่สามารถจะมีลูกได้นะคะ ในนิยายต้นฉบับมีอธิบายเอาไว้ เพราะว่าในตอนที่เธออายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ ซูเหยียนนางเอกของพวกเราเนี่ยคือไปนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดที่เย็นเฉียบเลย แล้วก็มีเนื้องอกค่ะ ในมดลูกของเธอเป็นเนื้องอกที่ใหญ่มาก ดังนั้นแล้วจะผ่าตัดเอาเนื้องอกออกเฉยๆไม่ได้ ต้องผ่าตัดนะคะ เอาเหมือนรังไข่ออกไปเลยค่ะ นี่การผ่าตัดนะคะ ก็เป็นไปอย่างราบรื่น ทำไมต้องเอารังไข่ออก เพราะว่าคุณหมอวินิจฉัยว่าเนื้องอกประเภทนี้มันสามารถที่จะกลับมาเป็นได้อีก แล้วมันก็สามารถจะโตขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ทำให้ตัวของ นางเอกของพวกเราก็เลยตัดสินใจว่าก็คุณหมอคิดว่าวิธีไหนดีที่สุดนะคะ คุณหมอก็บอกข้อดีข้อเสีย เพราะว่าถ้าเกิดมีลูกปุ๊บเนี่ย ถ้ามีลูกเนี่ยไอ้เนื้องอกตัวนี้มันก็จะโดนฮอร์โมนกระตุ้น ก็จะโตมาพร้อมกับลูกด้วย คือตัวอ่อนของทารกที่อยู่ในครรภ์นะคะ แล้วพอนางเอกท้องปุ๊บ พวกฮอร์โมนอะไรต่างๆ มันจะไปกระตุ้นเนื้องอกให้โตมาควบคู่กับเด็กทารกในท้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพิจารณาว่าตัดแบบมดลูกออกอ่ะน่าจะดีที่สุด ซึ่งนางเอกของพวกเราก็เลือกนะคะ เลือกวิธีการที่จะปลอดภัยที่สุดนั่นเองค่ะ ดังนั้นโอกาสในการตั้งครรภ์ของซูเหยียนนั้นน่ะยากมากนะคะ ศูนย์ แทบจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นไปไม่ได้เลยเพื่อนๆ ซึ่งณจุดนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเพื่อนๆมันเศร้าตรงนี้มันเป็นผลกระทบมาจากยานะคะ ที่แม่ของเธอจะทำแท้งเออตั้งแต่ตอนที่เธอจะคลอดเป็นทารกมันก็เลยทำให้เกิดความผิดปกติทั้งในร่างกายของนางเอกด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ไอ้ผลของยาเหล่านั้นน่ะมันเป็นพิษ ก็ทำให้เนื้องอกนะคะ ในมดลูกของนางเอกเนี่ยมันเจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้นางเอกของเราไม่สามารถจะมีลูกได้นั่นเองเศร้าไหมล่ะเพื่อนๆอืมนิยาย dark มากค่ะ จากนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าแบบ คือยังไงดี คือตัวของพ่อแม่ก็ใช้ประโยชน์นะคะ จากการที่นางเอกของเราสุขภาพไม่ดีด้วยนะ เพราะว่าพยายามจะไปเรียกร้องค่าชดเชยจากรัฐไง เพราะว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เพราะว่าซูเหยียนน่ะโดนหนี้ ทั้งๆที่คือพ่อแม่ไม่สนใจเลย ไม่สนใจชื่อเสียงของของซูเหยียนเลยนะคะ ก็ไปประจานสุดๆ ไปทำเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลย ก็ทำให้นางเอกเกลียดภูมิหลังของตัวเองเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เกลียดพ่อแม่ที่แสวงหาผลประโยชน์จากเธอนะคะ แต่ว่าไม่เคยที่จะเลี้ยงดูเธอเลย แล้วก็ไม่อยากที่จะให้เธอเกิดด้วยซ้ำ คือเรื่องราวซับซ้อนมากเพื่อนๆ จากนั้นก็เป็นเวลานานเลยนะคะที่ นางเอกของเราจะค่อยๆทำใจในตอนแรกที่ว่าเออเฉียวหลินนั้นเป็นพี่สาวที่แบบอาศัยอยู่ท่ามกลางที่เธอเข้าใจผิดคิดว่าอาศัยอยู่ท่ามกลางความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่พี่สาวเฉียวหลินนะคะ ตัดสินใจในการฆ่าตัวตายได้ นางเอกของพวกเราก็เพิ่งจะรู้สึกแบบรู้สึกเอ่อตระหนักในตอนนั้นว่าจริงๆแล้วชีวิตของเฉียวหลินเนี่ยก็คืออาศัยอยู่ท่ามกลางความความมืดมิดมาเช่นเดียวกัน แต่เป็นความมืดมิดในคนละเงามืดกับเธอนะคะ แล้วก็เป็นเวลาถึงแบบเกือบเกือบจะสามสิบปี เพราะนางเอกยี่สิบกว่าแล้วเนาะใช้ชีวิตมาคนเดียว แต่ว่าเป็นความคิดที่อยู่ในใจที่นางเพ้อฝันแล้วก็อิจฉาเฉียวหลินมาตลอด โดยคิดว่าถ้าไม่มีเฉียวหลินแล้วการที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่แทนเฉียวหลิน เธอจะได้รับความรักอย่างเต็มที่ ซึ่งทำให้นางเอกของเราอ่ะได้รู้ในตอนสุดท้ายว่าไม่จริง เพราะว่าได้คิดย้อนหลังไปแล้วว่าเสี่ยวหลินทำไมต้องฆ่าตัวตาย ทำไมต้องโน่นนี่นะคะ นางเอกของเราก็เพิ่งจะเข้าใจเสี่ยวหลินเช่นเดียวกัน โอ้เศร้าเนาะ อืม แล้วก็เสี่ยวหลินพี่สาวของตัวเองเนาะให้กำเนิดลูกสาว แล้วก็ฆ่าตัวตายโดยการไปจมน้ำตายเนี่ย แล้วก็ในที่สุดแล้วนะคะ ก็ เอ่อนางเอกของพวกเราก็รู้สึกว่าการมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนะคะก็คือการที่ได้เลี้ยงลูกสาวซึ่งเป็นหลานของตัวเองเป็นลูกสาวของพี่สาวที่ตายไปแล้วเนี่ยตอนแรกนางเอกอ่ะมีความรู้สึกว่าตายแล้วนี่ฉันต้องมาเลี้ยงเด็กเหรอชีวิตเธอต้องกลับไปอยู่ในเงามืดใช่ไหมอะไรใช่ไหมนะคะแต่อย่างไรก็ตามตอนที่เธอเห็น ตอนที่เธอเห็นหลานสาวอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบไม่ดีเพราะว่าในตอนแรกนางเอกอ่ะก็คือไม่ได้อยากต้องการจะรับเด็กคนนี้แต่ยังไม่ได้เห็นเด็กนะแต่นี้ในงานศพของพี่สาวเนี่ยค่ะนางเอกของเราไม่มีทางเลือกอื่นก็ต้องแบบด้วยความเป็นห่วงแล้วก็จดหมายจดหมายมีบอกไว้ให้แบบเออน้องสาวคนเนี้ยชิวเหยียนน่ะไปรับลูกมาทีให้เธอเป็นคนเลี้ยงเลี้ยงหลานนะลูกเลี้ยงลูกทีอะไรเงี้ยโอ้โหเชียวหลินเองก็ฝากของใหญ่ไว้เลยนะคะนางเอกของเราพอกลับมาแล้วเนี่ยก็มาไปที่บ้านเดิมเป็นครั้งแรกในรอบแบบหลายสิบปีเลยนะคะคือไปบ้านของพ่อแม่พอเข้าไปปุ๊บเนาะก็เห็นแบบอุ้นกระป๋องนมผงหรืออะไรเนี้ยคือไม่มีการดูแลจับตัวเป็นก้อนเปิดอาซาไว้ความชื้นเต็มเลยนะคะขวดนมส่งกลิ่นเหม็นโชเลยค่ะแล้วก็เหมือนเดิมแม่ก็อยู่กับการยุ่งอยู่กับการพิมพ์ที่จะแบบเออหาคนแนวร่วมที่จะไปประท้วงรัฐไปขอเงินชดเชยพ่อก็ขี้เมาเหมือนเดิมไม่มีใครสนใจชีวิตน้อยๆที่เอาแวะเอาแวะอยู่เลยนะเพื่อนๆซึ่งในขณะนั้นนะคะนางเอกของเราก็นึกถึงชีวิตของตัวของเธอที่แสนเศร้าในตอนเด็กนะคะแล้วก็รู้สึกว่าตายแล้วหลานสาวของเธอเนี่ยทำไมเหมือนชีวิตเธอจังเลยเธอจะทิ้งได้ยังไงล่ะเพราะว่าถ้าเธอทิ้งอีกคนหนึ่งนะคะก็คือหลานสาวคนนี้ไม่มีใครจะดูแล้วนะคะแล้วก็ตัวของเธอเองเนี่ยซูเหยียนก็เป็นหมันด้วยมีลูกไม่ได้ด้วยแล้วก็ถูกแฟนหนุ่มเซินเฮาหมิงก็ทอดทิ้งเธอไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยค่ะเด็กคนนี้นะคะหลานสาวของเธอก็เลยกลายเป็นดวงอาทิตย์ของชีวิตของนางเอกของพวกเราเป็นแสงที่อบอุ่นเป็นแบบความหวังที่จะทำให้ตัวเองอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเองนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนางเอกของเราก็ได้มาเจอคุณถังเออคุณถังที่มาเจอกันในร้านอาหารอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของเธอนั่นเองค่ะส่วนเรื่องในอนาคตของพวกเขานั้นจะแบบตกลงอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็คือไม่มีใครรู้แน่ชัดเพราะว่าในนิยายบทสรุปมันก็คือจบณตรงนี้นะคะซึ่งพวกเราก็หวังว่าชีวิตของซูเหยียนแล้วก็คุณถังแล้วก็หลานสาวซึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่อุแวะอุแวะแบบเบาะแล้วก็มีลูกสุนัขหนึ่งตัวสุนัขเป็นของคุณถังเพื่อนๆค่ะเป็นของน่าจะเป็นพระเอกแหละคุณถังเนี่ยก็มีสุนัขอยู่หนึ่งตัวเราก็หวังว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตได้ร่วมกันอย่างมีความสุขแล้วก็สมบูรณ์อย่างแน่นอนเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็สรุปอีกทีนะคะว่าบทสรุปในนวนิยายต้นฉบับเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ที่ให้ที่มีความหวังในส่วนของนางเอก แต่ว่าชีวิตที่ผ่านมาก็โคตรโคตรเลยค่ะเพื่อนๆโคตรโคตรเลยนะคะ ก็ดีใจที่นิยายไม่ได้ยาว ถ้ายาวก็คงจะแบบทำไมมันเครียดขนาดนี้เนาะอะไรเงี้ยนะคะเอาละค่ะก็นี่ก็เป็นน่าจะเป็น episode สุดท้ายเกี่ยวกับนิยายต้นฉบับแล้วแหละแค่อยากให้เพื่อนๆได้รู้ไว้ว่าจริงๆแล้วต้นฉบับมันเป็นอย่างไรนะคะ ส่วนในเวอร์ชันละครนี้ก็ทำตามตลาดต้องการเลยนะคะ ก็มีทั้งเรื่องราวของการแหวกแนวในเรื่องของนางเอกก็ขี้โกหกหน่อย แต่ว่าพระเอกก็ไม่ได้แพ้กันนะคะ แต่ว่าเป็นในเรื่องของคนละสถานะเออชนชั้นคนละชนชั้นกัน แล้วก็มีเรื่องราวตลาดตลาดทั่วไปก็คือต้องมีการง้อตระหนักแล้วว่ารัก ก็ต้องมาง้อภรรยาไม่หย่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่คนดูชอบดูนะคะ ก็อย่าลืมติดตามชมกันสำหรับเรื่องนี้นะคะ เกมรักในเงาลวงสนุกมากค่ะ เป็นกำลังใจให้เจ้าลู่ซือด้วยนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ